บนโซเชียลแชร์ข้อความเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยี Start Stop เขาบอกว่าอาจจะทำให้ไดสตาร์ทเสีย ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท สอบถามกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ เทคโนโลยี Start Stop อาจทำให้ไดสตาร์ทเสียแบบที่เขาแชร์นี่จริงไหมครับ
ไม่จริงเลยครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดตัวรถที่มีระบบ idling stop หรือระบบ auto start stop ที่ขับมาปุ๊บแล้วเครื่องยนต์จะดับเองเวลาที่เราจอดหยุดสนิท แล้วก็ติดขึ้นเองเวลาเราจะเริ่มเคลื่อนที่เนี่ยจะทำให้อายุการใช้งานของตัวไดชาร์จหรือว่ามอเตอร์สตาร์ทเสื่อมพังเนี่ยไม่จริงครับ เหตุผลเพราะว่าตัวรถที่มีระบบเหล่านี้จะถูกออกแบบมาให้ชิ้นส่วน แล้วก็ระบบหลาย ๆ ส่วนรองรับการใช้งานในรูปแบบนี้อยู่แล้วครับ
ซึ่งในอุปกรณ์ต่างๆ มีการออกแบบมาเพื่อรองรับระบบดังกล่าว ดังนี้
สำหรับตัวไดสตาร์ทหรือว่ามอเตอร์สตาร์ทเวลาที่เป็นรถปกติ เราติดเครื่องปุ๊บวิ่งไปถึงจุดหมาย ก็หมายความว่าเราติดเครื่องแค่ครั้งเดียวแล้วก็ขับไป แต่พอมีระบบ Auto Start Stop หมายความว่าถ้าเกิดตัวรถอยู่ในสภาพอุณหภูมิเครื่องยนต์ถึงอุณหภูมิระบบปรับอากาศภายใน ถ้าเกิดเป็น auto เราตั้งไว้ 23 หรือ 25 องศาถึงเงื่อนไขหลาย ๆ ส่วนของตัวรถพร้อมที่จะดับเครื่องได้ ระบบจึงจะดับเครื่อง จากนั้นเนี่ยเวลาที่คนขับต้องการที่จะแตะคันเร่งออกตัวอีกครั้งหนึ่งตัวระบบไดสตาร์ทหรือมอเตอร์สตาร์ทก็จะหมุนสตาร์ทขึ้นมาเองอัตโนมัติอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำงานของระบบ ระบบจะมีการตรวจสอบว่าสถานะของตัวรถพร้อมที่จะดับเครื่องยนต์ลงไหม ถ้าพร้อมแล้วถึงจะดับไม่ได้ดับทุกครั้งที่จอด อย่างที่ 2 ถ้าดับแล้วจะสามารถติดไหม หมายความว่าถ้าเกิดขับไปแล้วในตอนนั้นแบตเตอรี่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ระบบก็จะไม่ดับตัวรถเหมือนกันมอเตอร์สตาร์ททำงานมากกว่าเดิมไหมทำงานมากกว่าเดิมเยอะทำงานมากกว่าเดิมเปรียบเทียบแล้วประมาณ 3-5 เท่าตัว เทียบกับตัวรถที่ไม่มีระบบ แต่ว่าตัวชุดมอเตอร์สตาร์ทจะถูกออกแบบมาให้มีอายุการใช้งาน แล้วก็รอบในการทำงานจำนวนครั้งในการสตาร์ทที่มากกว่าประมาณ 5 เท่าตัวอยู่แล้ว
ส่วนที่หลายคนกังวลว่าระบบนี้อาจทำให้รถที่มีเทอร์โบเสียหาย
ถามว่าจะไปกระทบกับชิ้นส่วนอื่นๆไหม ถ้าเกิดเราขับมาร้อนๆ แล้วก็ยกคันเร่งจอด บางครั้งเราจะเห็นว่าถึงแม้ว่ารถเราจะมีระบบ Auto Start Stop แต่บางครั้งเครื่องก็จะไม่ดับเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในสถานะหรือไม่เหมาะสมที่จะดับเครื่องยนต์ระบบจะไม่ดับ
แล้วที่บางคนกังวลว่าระบบนี้อาจจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันมากกว่าเดิมแล้วครับ
จริงๆ แล้วจุดประสงค์ของระบบ Auto Start Stop เนี่ยออกแบบมาเพื่อลดการปล่อยมลพิษในช่วงเวลาที่เราจอดอยู่สนิทเราไม่ได้ทำอะไร ตัวเครื่องยนต์แทนที่จะติดแล้วก็ปล่อยมลพิษออกมา เครื่องยนต์ก็จะถูกดับลง ในช่วงที่เครื่องยนต์ดับลงแล้ว อุณหภูมิเครื่องยนต์ยังคงอยู่ในระดับสูง คงที่ของตัวอุณหภูมิการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เครื่องยนต์ติดแล้วก็ดับในช่วงเวลาที่ระบบ Auto Start Stop ทำงานเนี่ยไม่มีผลต่อเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่จะเพิ่มมากขึ้น เพราะว่า เมื่อสตาร์ทออกมาแล้วเครื่องยังร้อนอยู่ ก็จะฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบปริมาณปกติ แต่ว่าการสตาร์ทเครื่องตอนเช้าทุกครั้งที่เราติดเครื่องในขณะที่เครื่องเย็นอยู่ รอบเครื่องจะมีการเร่งขึ้น ปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงจะมีการฉีดด้วยปริมาณที่สูงมากกว่าปกติ เพื่อที่จะเร่งให้เครื่องยนต์ถึงอุณหภูมิทำงานอย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดติดเครื่องตอนเครื่องเย็นถูกต้องครับมันจะใช้น้ำมันเยอะ แต่ถ้าติดเครื่องตอนที่เครื่องร้อน auto start stop ดับแล้วก็ติดสลับกันแบบนี้ไม่กินน้ำมันมากกว่าเดิม แล้วก็ลดมลพิษ
ผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ให้คำแนะนำไว้แบบนี้ครับ
สิ่งที่ผู้ผลิตได้มีการปรับแล้วก็วางให้ตัวรถรองรับการทำงานของระบบ Auto Start Stop แยกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ด้วยกัน ตัวชุดไดชาร์จต้องมีความสามารถในการชาร์จไฟที่เข้มข้นมากกว่าปกติ ส่งไปที่ตัวชุดแบตเตอรี่ เพราะว่ารถที่มีระบบ Auto Start Stop บ่อยๆ ไดชาร์จเวลาทำงานจะดึงไฟออกจากแบตเตอรี่เป็นปริมาณเยอะๆ 2 ตัวชุดแบตเตอรี่จะต้องมีรอบในการทนในการชาร์จไฟด้วยปริมาณสูงๆเข้ามาที่ตัวเอง แล้วก็ปล่อยไฟแรงๆออกไปได้มากกว่าแบตแบบปกติ ชิ้นส่วนที่ 3 ก็คือมอเตอร์สตาร์ทมอเตอร์สตาร์ทก็จะถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพและอายุการใช้งาน สามารถที่จะสตาร์ทได้บ่อยๆ ถี่ๆด้วยจำนวนครั้งที่มากกว่ามอเตอร์สตาร์ทของรถปกติ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเปลี่ยนการซ่อมแซม เราควรจะต้องมีการเช็คตัวเบอร์ ตัวค่ามาตรฐานของตัวแบตเตอรี่ที่เราจะเปลี่ยนว่ารองรับการใช้งานกับระบบ Auto Start Stop หรือไม่ ส่วนของตัวชุดไดชาร์จ แล้วก็มอเตอร์สตาร์ทนั้น ถ้าเกิดใช้ไปอายุนานๆ มากๆ แล้วเราต้องมีการเปลี่ยนซ่อมแซม ก็ควรจะเลือกตัวระบบที่ตรง แล้วก็ออกแบบมาสำหรับ Auto Start Stop ก็จะไม่มีปัญหาในการใช้งาน
ดังนั้นสรุปแล้วที่บอกว่าเทคโนโลยี Start Stop อาจทำให้ไดสตาร์ทเสียที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับ
ไม่จริงครับ ไม่ควรแชร์ต่อครับ
หลายอุตสาหกรรมพยายามคิดค้นเทคโนโลยีที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ดังนั้นหากเราใช้ระบบต่างๆ อย่างถูกต้อง ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดมลพิษ และดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมได้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม